สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ RineFine Channel ตอนนี้อยู่กันในช่วงแนะนำอนิเมะนั่นเองนะครับ อ่า ก็ห่างหายกันไม่นานนะครับสำหรับรายการแนะนำอนิเมะของเรานะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำอนิเมะเรื่อง Remake our Life หรือชื่อไทย ย้อนเวลา Remake ชีวิตนั่นเองนะครับ อ่า ก็ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ RineFine Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ อนิเมะเรื่องนี้เป็นแนวรั้วมหาลัย ดราม่า โรแมนติก และเหนือธรรมชาตินั่นเองนะครับ ในเรื่องย่อครับผม เคียวยะครับผมพระเอกของเรา เขาเนี่ยเป็นชายวัยกลางคนนะครับที่เพิ่งโดนไล่ออกจากงานมานะครับ แต่เขาก็ว่างงานนะครับ เขาก็เลยทำการเดินทางนะครับ กลับไปยังบ้านเกิด บ้านเกิดตัวเอง แล้วก็ไปนอนนั่งคิดนะครับ ว่าจะเอาไงกับชีวิตดี สุดท้ายเขาก็คิดได้นะครับว่ากูอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้หรอกนะครับ ต้องออกหางานทำนะครับ เขาก็เลยแต่งตัวออกไปหาที่สมัครงาน ระหว่างที่เขาเดินทางเนี่ยเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ทำท่าทำทางเนี่ยเหมือนกำลังจะโดดสะพาน เขาก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยนะครับ แต่ว่าที่ไหนได้นะครับ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ได้จะโดดสะพานนะครับ เขาแค่จะไปยืนมองเฉยๆนะครับ แต่ว่าเคียวยะเนี่ยก็พุ่งเข้าไปช่วยโดย โดยไม่รู้นะครับ นั่นแหละครับ แล้วเคียวยะครับก็ได้มารู้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าผู้หญิงคนที่เขาได้ช่วยไว้เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือหัวหน้าแผนกที่เคียวยะนั้นกำลังจะไปสมัครงานนะครับ เธอมีชื่อว่าคาเซกาวะนั่นเองนะครับ ซึ่งคาเซกาวะครับก็ได้รับพระเอกเข้ามาทำงานนะครับในแผนกของเธอที่บริษัทนะครับ แล้วก็พระเอกครับก็ได้มีงานทำนะครับ เขาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาก็ทำงานพระเอกก็ทำงานทำงานทำงานไปนะครับ จนเริ่มคิดว่า เอ้ย นี่แหละชีวิตที่กูต้องการนะครับ เริ่มมีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ แต่ว่าชีวิตก็พลิกผันอีกจนได้นะครับ ในวันหนึ่งนะครับ คาเซกาวะได้เดินออกมาบอกกับพนักงานทุกคนนะครับ ในแผนกของตัวเองว่า โปรเจกต์ของแผนกเราเนี่ยถูกยุบ และบริษัทครับผม แจกซองขาวให้กับแผนกนี้ ไล่พนักงานออกทุกคนนะครับ จนทำให้พระเอกนั้นก็เสียใจมากๆนะครับ แล้วก็คิดกับตัวเองว่านี่กูโดนไล่ออกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย จนเขาได้กลับบ้านมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นอนร้องไห้นะครับ ก็คิดกับตัวเองว่าถ้าเกิดกูมีโอกาสเนี่ย ถ้ากูย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย กูจะแก้ไขอะไรได้ป่าวะ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเขาก็ได้หลับไปนะครับ แล้วเขาลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีด้วยเสียงปลุกจากน้องสาวของเขานะครับ แต่ว่าเขามองไปที่น้องสาวเขาเนี่ย ทำไมน้องสาวถึงแต่งตัวเป็น เป็นวัยมอต้นอยู่นะครับ ทั้งที่จริงๆควรจะเรียนจบไปตั้งนานแล้วนะครับ แล้วเขาก็ได้มองกลับไปที่ ปฏิทินกระดานปฏิทินนะครับ เขาได้ย้อนเวลากลับมาในช่วงที่เขาอยู่วัยมหาลัยนั่นเองนะครับ อ่าก็เรื่องราวการย้อนเวลากลับมาแก้ไขชีวิตครั้งนี้ของเคียวยะเนี่ย จะเป็นอย่างไรจะเจอกับ สังคมกลุ่มใหม่หรือว่าเขาจะแก้ไขชีวิตอะไรให้มันดีขึ้นผมก็ขอให้ท่านผู้ชมไปรับชมกันต่อเองนะครับอนิเมะเรื่องนี้มีหนึ่งซีซั่นสิบสองตอน และสามารถหารับชมแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ แอปพลิเคชัน iQIYI และ Bilibili นั่นเองนะครับ ก็ช่วงต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วงให้คะแนนนั่นเองนะครับ อ่าก็เรื่องนี้นะครับเริ่มจากงานภาพไปก่อนแล้วกันนะครับ งานภาพอาจจะไม่ได้ถึงขั้น top อะไรนะครับก็อาจจะประมาณกลางๆนะครับไปถึงคำว่าดีได้นะครับก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ เนื้อเรื่องแล้วกันนะครับเนื้อเรื่องนี่ผมก็ ก็ขอชื่นชมนะครับว่าทำได้ ดีแล้วก็น่าสนใจนะครับ คือประเด็นหลักๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าพระเอกมันย้อนกลับมาแล้วมันจะ มามาทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นยังไงนะครับ มันอยู่ที่สิ่งรอบข้างมากกว่านะครับผมสังเกตนะนะสำหรับเรื่องนี้นะก็ ประมาณนี้นะครับเนื้อเรื่องก็ทำได้ดีนะครับ หรือว่าใครหลายๆคนอาจจะเอาไปเอาเรื่องนี้ไปเทียบกับเรื่องอ่า ReLIFE ก็ได้นะครับ อ่าผมก็เคยทำแนะนำเรื่อง ReLIFE ไปนะครับก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ ก็เรื่องนั้นก็ถ้าเทียบกับเรื่องนี้ก็ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยดูจะมีความ ลึกกว่าแล้วก็ แล้วก็เล่นเล่นประเด็นของเรื่องชีวิตมากกว่านะครับสำหรับสำหรับเรื่อง อ่าย้อนเวลารีเมคชีวิตเรื่องนี้เนี่ย อืมก็ประมาณนั้นนะครับผมชอบเนื้อเรื่องนะครับชอบเนื้อเรื่องแนวๆนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของ เพลงนะครับ เพลงเปิดเพลงปิดหรือว่าเพลงเข้ามาประกอบในเรื่องเนี่ยผมว่าก็โอเคนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ติดหูหรือว่า ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับก็มันก็ใช้ได้นะครับ อืมประมาณนี้นะครับสำหรับเพลง ต่อมาครับเป็นส่วนของ part ของ character ตัวละครนะครับ ก็มีหลากหลายตัวนะครับทั้งตัวของพระเอกนะครับเคียวยะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ ที่แบบว่าก็ เป็นนั่นแหละเขาเขาเขาเป็นผู้ใหญ่มาก่อนนะครับแล้วก็ ย้อนกลับมามาอยู่ในวัยมหาลัยเนี่ยเขาก็เลยดูมีวุฒิภาวะมากกว่าคนอื่นๆนะครับเพราะว่าเขามีความทรงจำตอนที่เขาเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ อืม ก็เลยทำให้ดูตัวละครเป็นเป็นตัวละครที่นะเป็นพระเอกอะไรเป็นพระเอกที่เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยครับนะ อืมส่วนตัวละครอื่นๆนะครับก็จะมีตัวละครที่เป็นเพื่อนพระเอกอ่าที่เป็นตัวละครผู้ชายตัวนี้ก็ น่าสนใจประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวของสาวๆในเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นคาเซกาวะหรือว่าตัวอื่นๆนะครับทั้ง <coughs> ตัวละครที่มีบทเด่นๆนะครับน้องหัวฟ้าอย่างชิโนอากินะครับหรือว่าจะเป็นนากา นานาโกะนะครับน้องหัวทองก็ แต่ละตัวก็จะมี character ของตัวเองอย่างชัดเจนแล้วก็มีความโดดเด่นในแต่ละด้านที่แตกต่างกัน นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวละครที่ดีไซน์ออกมาก็ถือว่าทำได้ ดีนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ อ่ะผมก็ชมประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ มาให้คะแนนกันดีกว่านะครับสำหรับ ย้อนเวลารีเมคชีวิต ผมให้คะแนนอยู่ที่ แปดคะแนนเต็มสิบครับผม อ่ะก็ ประมาณนี้นะครับแปดคะแนนเต็มสิบสำหรับ ย้อนเวลารีเมคชีวิตนะครับ อ่ะช่วงต่อไปนะครับก็ จะเป็นช่วงรีวิวความรู้สึกของผมนะครับที่ดูเรื่องนี้มานะครับก็ มันก็อาจจะมี spoil นะครับก็ใครที่ไม่ชอบ spoil ก็ปิดคลิปกันได้แต่กันตั้งแต่ตรงนี้ได้เลย นะครับอืม ก็ ผมให้เวลาตัดสินใจนะครับห้าวินาที เริ่ม โอเคครับ มา อ่าเราก็มาต่อกันนะครับสำหรับรีวิวความรู้สึกสำหรับเรื่องนี้นะ ก็ เรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ อ่าเป็นเรื่องเล่าจาก พระเอกที่ตกงานมาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คล้ายๆเรื่อง ReLIFE นั่นแหละครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมันเป็นการย้อนกลับมานะครับไม่ใช่ว่าไปกินยาแล้วทำให้ตัวเองเป็นเด็กแล้วก็ไปอยู่ไปใช้ชีวิตใหม่อะไรเงี้ยอันนี้คือย้อนกลับมาในที่ตัวเองเคยผ่านมานะครับแต่ว่าก็อาจจะเปลี่ยนสังคมอะไรเงี้ยก็ถือว่าสนุกดีนะครับก็ มันก็เป็นเป็นเนื้อหาที่ ที่ดีนะครับแล้วก็ เนี่ยมันก็จะมีสอดแทรกเรื่องเรื่องของความจริงของชีวิต หรืออะไรอย่างนี้เข้ามาเข้ามาแบบว่าหนักอึ้งพอสมควร นะครับแล้วก็เรื่องปัญหาของชีวิตปัญหาของแต่ละคนอะไรอย่างนี้ครับนะ ในเรื่องมันก็ สะท้อนสังคมดีนะครับผมว่า ในเรื่องมันก็สะท้อนสังคมดีสะท้อนความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ สะท้อนความ ความนั่นแหละฮะความอยากอยากโดดอยากเด่น การแข่งแย่งชิงดีอันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับของ ความโลภของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องนี้ก็ถือว่าสะท้อนออกมาได้ดีและน่าสนใจมากๆนะครับก็อยากให้ทุกคนไปรับชมกันต่อเองนะครับ อ่ะก็ สำหรับ รีเมคชีวิตก็เอาไว้ประมาณประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคครับก็ช่วงต่อไปครับผมก็มาคุยกันถึงเรื่อง นอกเรื่องนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมขอนอกเรื่องสักนิดหนึ่ง ก็ ผมก็จะพูดถึงเรื่องของ channel ของผมนะครับก็ RineFine Channel เนี่ยอ่าก็ ช่วงหลังนะครับผมก็จะลงคลิปประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือไม่ก็อาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยก็สลับสลับกันไปนะครับแต่ว่า ก็หลังจากนี้ก็อาจจะผมก็อาจจะหายไป นานพอสมควรนะครับ ก็ ผมก็ มีภารกิจนะครับต้องทำอะไรเงี้ยแล้วก็ผมต้องออกไปฝึกงานนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละฮะก็ ไปประชนไปประจนภัยนะครับ ไปประจนภัยในโลก โลกแห่งใหม่นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ พูดได้เบียวๆไว้นะครับลดความเขินความตื่นเต้นของตัวเองนะครับ อืม ก็ ประมาณนั้นนะฮะก็ถ้าเกิดผมมีเวลาว่างนะครับ ผมก็จะกลับมาแน่นอนครับทำจัดลำดับหรือไม่ก็ จัดลำดับแนะนำอนิเมะ มีอะไรอีกคุยกันชิวๆนะครับรายการชูโรงของผม อะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะ ไลฟ์สด มากับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ เอาไว้ดูก่อนแล้วกัน นะครับผมก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปวิดีโอในวันนี้แล้วนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ไรเฟชแนลเป็นแรงใจผมด้วยนะครับ ก็สุดท้ายที่ผมก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าใครที่เป็นทุกข์อะไรในชีวิตนะครับร้อนเธอร้อนใจหรือว่าอะไรนะครับนะก็ผมก็อยากให้การ์ตูนเหล่านี้เนี่ย คอยอยู่เป็นเพื่อนคุณ คอยสร้างความสุขให้กับทุกๆคนนะครับ อ่ะ สำหรับผม ตาและไฟขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกัน เมื่อไหร่ ก็ค่อยเจอกัน <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบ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 าย